ก้องซดพชร์มู
พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะกับรายการก้องซดพชร์มูนะคะวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปอยู่ที่สมุทรปราการค่ะพาคุณผู้ชมนะคะมามูเตลูค่ะขอพรทั้งเรื่องความสุขความสำเร็จในชีวิตค่ะกับเทพเจ้าจีนที่นี่เลยค่ะมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการโอ้โหข้างในนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยค่ะว่าอลังการมากตอนนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปได้นัดกับผู้จัดการไว้นะคะเพื่อที่จะให้นำพานะคะมูตามจุดต่างๆตอนนี้เขารออยู่แล้วตามก๊อฟแก๊ปมาเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณตุ๊กค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่กับคุณตุ๊กแล้วนะคะซึ่งคุณตุ๊กเนี่ยเป็นผู้จัดการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการค่ะพี่ตุ๊กค่ะก๊อฟแก๊ปอยากรู้มากค่ะว่าประวัตินะคะความเป็นมาของมูลนิธินี้เป็นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการนะคะจัดตั้งเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะโดยคณะผู้ก่อการตั้งเนี่ยจะตั้งมูลนิธิขึ้นมาเป็นมูลนิธิสาธารณกุศลสาธารณประโยชน์ค่ะแล้วก็จดทะเบียนถูกต้องค่ะเราเป็นนิติบุคคลจัดตั้งมาแล้วเกือบห้าสิบปี
อืม อืม โอ้โห
ค่ะซึ่งมูลนิธิของเราเนี่ยจดทะเบียนกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินเป็นหน่วยบริการการแพทย์ฉุกเฉินอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โหแล้วที่นี่นอกจากจะแบบว่ามีรถกู้ภัยไปร่วมกับมูลนิธิต่างๆแล้วก็ยังมีการบริจาคโลงศพต่างๆทำบุญด้วย
ใช่ ศพใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการของเรานะคะเราเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์สาธารณกุศลมีวัตถุประสงค์ช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ป่วยติดเตียงและบริจาคโลงศพให้กับผู้ยากไร้ด้วยค่ะในส่วนนี้
ค่ะ โอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นศูนย์รวมแล้วก็เป็นศูนย์กลางเลยนะคะของการทำบุญที่สมุทรปราการแต่ตอนนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปมาที่นี่แล้วเนี่ยมาอยากมาร่วมกุศล
ใช่ค่ะ ที่สมุทรปราการ ได
มานอก้จากจะทำบุญแล้วก็อยากจะให้พี่ตุ๊กเนี่ยนำไหว้พระตามจุดต่างๆนะคะว่าที่นี่มีจุดไหนสำคัญบ้าง
ได้เลยค่ะวัน ได้เลยค่ะวันนี้เราก็จะพาไหว้นะคะจุดที่หนึ่งเนี่ยคือไหว้ฟ้าดินก่อนทุกศาลเจ้าค่ะที่เราไปไหว้เราจะต้องไหว้ฟ้าดินก่อนเรียกว่าทีกง
ค่ะ อืม อ่าทีกงที่พอไหว้จุดทีกงเสร็จปุ๊บไปตรงไหนต่อครับพี่ตุ๊ก
อา จุดที่สองก็คือต้องไหว้องค์พระประธานของที่นี่คือองค์หลวงปู่ไต่ฮงโจซือกงค่ะอยู่ด้านในเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ ก่อนเข้าไปไหว้หลวงปู่ไตฮงกงนี้ต้องมีเคล็ดลับยังไงไหมครับพี่ตุ๊ก
อ๋อค่ะก่อนไหว้นะคะก่อนเข้าศาลเจ้าทุกที่เราต้องถอดรองเท้าเนาะเพื่อให้เกียรติสถานที่ด้วยแล้วก็เข้าประตูซ้ายมือของเราค่ะเข้าไปไหว้ทำภารกิจเสร็จเราก็จะออกประตูขวา
ค่ะ ฮะ
ส่วนประตูกลางเนี่ยสำหรับองค์เทพเจ้าซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะไม่เข้ากัน
อ๋อคือคนปกติจะไม่เข้าออกตรงนี้
มนุษย์คน ใช่เราจะเข้าซ้ายออกขวาส่วนประตูกลางเนี่ยเป็นประตูซึ่งมีหมึงซิงก็คือเทพเจ้าคุ้มครองประตูอยู่ค่ะใช่อันนี้เคล็ดลับนะคะ
อ่าโอเคค่ะงั้นเข้าไปเลยดีกว่าโอเคค่ะไป
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันด้านหน้าหลวงปู่แล้วเนาะก็ถือว่าเป็นพระประธานที่แบบศักดิ์สิทธิ์มาก
ด้านหน้าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่ตุ๊กค่ะจุดนี้นี่ต้องไหว้ยังไงบ้างคะพี่
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือองค์หลวงปู่ไตฮงกงนะคะก็คือเป็นองค์พระประธานของมูลที่ร่วมกุศลสมุทรปราการซึ่งหลวงปู่ไตฮงกงเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีจิตเมตตาอันสูงสุดนะคะซึ่งเราก็จะขอในเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัย
ค่ะ ขั้นตอนล่ะคะในการไหว้นี่คือต้องจุดธูปเสร็จปุ๊บขอท่านเลย
จุดธูปไหว้สามดอกปักที่กระถางธูปใหญ่นี้นะคะตั้งจิตอธิษฐานขอหลวงปู่ไต้ฮงกงเราจะมีคำอธิษฐานให้อยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหและจุดต่อไปล่ะครับพอไหว้หลวงปู่ไตฮงกงจบแล้ว
จุดต่อ ค่ะจริงๆแล้วในศาลเนี่ยเรามีจุดให้ไหว้หลายจุดนะคะก็มีองค์พระแม่พระโพธิสัตว์กวนอิม
ค่ะ ค่ะ
ไทหัวโจสื่อนี่คือเป็น พระโพธิสัตว์จากจีนพ้นทะเลนี่มาจาก
ก็คืออยู่ทางด้านข้างเลยทั้งสอง่ฝั่งถ้าอย่างนั้นตอนนี้นะคะเดี๋ยวเขาแคปจะไปไหว้ตามจุดต่างๆอย่างที่พี่ตุ๊กนะคะได้แนะนำแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีหนึ่งตรงที่ทำบุญเนาะ
ใช ใช่แล้ว
พี่ตุ๊กค่ะจุดรับบริจาคตรงจุดนี้นี่สามารถที่จะทำบุญด้านอะไรได้บ้างคะ
ของเรานะคะมีทำบุญบริจาคโลงศพ
ค่ะ
บริจาคให้ผู้ยากไร้ตอนนี้เรามีโครงการใจถึงใจช่วยผู้ป่วยติดเตียงและยากไร้ค่ะแล้วก็ทำบุญบริจาคโลงศพเนี่ยเราบริจาคเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่กำลังศรัทธาของผู้ผู้มีจิตศรัทธาเลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้โห
แล้วเงินบริจาคนั้นนะคะเรายังเอาไปบริหารจัดการในการที่เราทำกู้ชีพกู้ภัยซึ่งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ
โอ้โห
บริการฟรี
โอ้โห
ค่ะแล้วเรายังมีโลงศพที่ทุกท่านมาบริจาคนะคะเรามีโครงการศรัทธายิ่งใหญ่ปันน้ำใจสู่ทุกถิ่นฐานที่ขาดแคลนนำโลงศพไปบริจาคให้ผู้ยากไร้ให้กับองค์กรต่างๆใช่
พี่ตุ๊กค่ะและทีนี้ต้องถามนิดนึงค่ะความน่าสนใจอีกจุดหนึ่งนะคะที่พลาดไม่ได้เลยทางจุดทางด้านซ้ายของมูลนิธิค่ะอันนี้คือเป็นสถานที่ทำอะไรเหรอคะพี่
ค่ะ อ๋อของเรานะคะที่ลานอเนกประสงค์เราจะมีศาลาสวดอภิธรรมศพสี่ศาลาซึ่งเอาไว้บริการพี่น้องประชาชนสามารถมาใช้บริการศาลาสวดอภิธรรมศพของเราเนี่ยฟรี
ค่ะ โอ้โห
นะคะได้เลยติดต่อได้ที่มูลนิธิและถ้าผู้ยากไร้ที่ไม่มีเงินที่จะประกอบพิธีมูลนิธิอนุเคราะห์บริจาคโลงศพให้ฟรีและยังสวดอภิธรรมศพให้อีกหนึ่งคืนและออกค่าฌาปนกิจศพให้ด้วยบริการอย่างนี้เลยค่ะฟรี
โอ้โห อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเงินเป็นปัจจัยต่างๆนะคะที่ผู้คนเนี่ยได้มาร่วมทำบุญที่นี่ก็นำมาช่วยเหลือต่างๆเลยนะคะก็ถือว่ามาที่มูลนิธินะคะร่วมกุศลสมุทรปราการที่เดียวจบครบนะคะทั้งการไหว้ขอพรองค์เทพเจ้าต่างๆรวมถึงนะคะยังได้ทำบุญบริจาคเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ด้วยเสริมดวงชะตาตัวเองนะคะแล้วก็มูลนิธินี้นะคะยังช่วยนะคะผู้ที่ต้องการแบบได้รับความช่วยเหลือจริงๆถือว่าอิ่มอกอิ่มใจทั้งผู้ที่ให้และผู้ที่รับนะคะสายมูเตลูนะคะที่อยู่สมุทรปราการหรืออยู่จังหวัดอื่นๆใกล้เคียงนะคะสามารถมาที่นี่ได้ค่ะมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ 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 ถนนไทยบ้านซอยสิบเจ็ดค่ะ
อ่าวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณพี่ตุ๊กมากนะคะโอ้โหวันนี้ครบมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงเดี๋ยวเทปหน้านะคะกลับมาเจอกันใหม่ค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก้องซด พชร์มู